เรามาขอพบอาบัส ดัมเบิลดอร์
นั่นคงเป็นพี่ชายผม
โลกที่เรารู้จักกำลังจะหายไป กรินเดลวัลด์ทำลายมันด้วยความเกลียด ถ้าเราจะเอาชนะเขาก็ต้องเชื่อใจฉัน
เราออกไปกู้โลกกันใช่ไหม
สงครามของเรากับมักเกิล เริ่มต้น วันนี้
ถูกต้องให้ฮัฟเฟิลพัฟ3คะแนน